ลมหนาวแห่งดินแดนที่ราบสูงช่วงปลายปี คือเสียงเรียกขานให้ชาวว่าวมารวมตัวกันที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเล็กๆแห่งนี้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร เซียนว่าวหลากหลายวัยจากจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงรวมกันเป็นทีมว่าวหลายสิบทีมประดิษฐ์ว่าวหลายร้อยตัวเพื่อมาประชันกันในงานมหกรรมว่าวอีสานที่จัดเป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 กลายเป็นงานแข่งว่าวที่ใหญ่ที่สุดและจัดต่อเนื่องมายาวนานที่สุดงานหนึ่งของประเทศ ว่าวอีสานแตกต่างจากว่าวภาคอื่นอย่างชัดเจนปีกที่มีสองชั้นชั้นบนใหญ่และชั้นล่างเล็กเรียกกันว่าว่าวแม่ลูกแปลมาจากภาษาเขมรที่เรียกว่าวชนิดนี้ว่าแคลงมะโกน ว่าวแม่ลูกในภาคอีสานน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมขอมตั้งแต่โบราณและยังคงเล่นสืบเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของว่าวอีสานคืออุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้บนหัวว่าวชาวอีสานเรียกว่าธนูหรือสนูตามลักษณะโค้งคล้ายคันธนู แต่บ้างก็ว่าโค้งเหมือนแอกใส่คอควายกลายเป็นที่มาของชื่อเรียกว่าวชนิดนี้อีกชื่อหนึ่งว่าว่าวสนูหรือว่าวแอก แตกต่างจากภาคกลางและภาคใต้ว่าวแอกของภาคอีสานจะเหินสู่ท้องฟ้าในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเป็นเพราะทิศทางลมประจำถิ่นที่ต่างกันใต้ได้รับอิทธิพลจากลมทะเลซึ่งจะมีกำลังแรงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนฤดูร้อนจึงกลายเป็นฤดูเล่นว่าวของคนภาคกลางและภาคใต้ ส่วนภาคอีสานนั้นอยู่ห่างไกลจากทะเลและได้รับอิทธิพลจากลมหนาวที่พัดลงมาจากทิศเหนือในช่วงปลายปี ฤดูว่าวของภาคอีสานจึงสลับมาอยู่ในช่วงฤดูหนาว และเป็นช่วงเวลาเดียวกันนี้เองที่ข้าวในท้องนาจะเหลืองอร่าม พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว
นอนฟ้าข้านี่ว่าวนี่เหมือนกับเพื่อนไอ้ที่เราเหงาไม่มีใครพูดใครคุยก็เอาว่าว เวลาโจรขโมยมานี่ก็มันรักษาได้ คือเตือนสติเราลุก
ชาวนาอีสานในยุคก่อนจะนำหมากพลูกับยาเส้นใส่ในถุงใบเล็กๆ ผูกติดกับว่าวจุดธูปเทียนและตั้งจิตอธิษฐานก่อนจะปล่อยว่าวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นการบูชาและขอขมาพระแม่ธรณีและแม่โพสพ ว่าวซึ่งผ่านพิธีบวงสรวงมาแล้วยังถือเป็นของสูงค่า ชาวนาอีสานจะนำว่าวที่เล่นเสร็จแล้วไปเก็บไว้ในยุ้งเพื่อเป็นขวัญข้าว ว่าวแอกจึงเป็นมากกว่าของเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน แต่คืออุปกรณ์ส่งผ่านความเคารพต่อธรรมชาติไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นสายสัมพันธ์เชื่อมโยงชีวิตของพวกเขา เมล็ดข้าว พื้นดินและผืนฟ้าเป็นหนึ่งเดียว แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป การผูกว่าวเป็นเพื่อน นอนเฝ้าหลานนวดข้าว กลายเป็นเพียงภาพอดีต เสียงแอกที่เคยก้องท้องฟ้าหน้าเกี่ยวข้าว ค่อยๆจางหายไปจากท้องนาอีสาน
คือสมัยรถเกี่ยวมันเสร็จ ไม่มีใครนอนนา เกี่ยวแล้วก็เก็บขึ้นเม็ด ขึ้นบ้านตาก และไม่มีใครอยู่นา เพื่อนฝูงมิตรสหายต่างบ้านก็ไม่รู้จักกันค่อยห่างไปเรื่อยๆ แต่ก่อนเนี่ยก็มีการลงแขก ขอแรงเกี่ยวข้าว 2-3 บ้าน เรียกพี่เรียกน้องมาเจอกันหมดไม่เหมือนทุกวันทุกวันนี้มีแต่เงินลูกเดียวคนไม่มีเงินก็เป็นหนี้เขา ปล่อยเป็นนาหวงหวางเลยไม่มีใครเล่นเลยทีนี้แต่เรียนว่าก็เล่น ริมถนนนี่ก็มีสายไฟเกะกะอันตรายเด็ก ตามทุ่งนาก็เป็นปล่อยเวิงหวางไปการว่าวนี่ก็เลย ไม่ค่อยสนใจ
วันนี้บ้านลุงณรงค์อุไรแข ดูคึกคักกว่าปกติ เด็กนักเรียนในหมู่บ้านมารวมตัวกันทำว่าวที่นี่ ลุงณรงค์เป็นชาวบุรีรัมย์โดยกำเนิด และปัจจุบันเป็นครูว่าวอีสานชื่อดังคนหนึ่ง ถ้วยรางวัลมากมายที่ตั้งโชว์อยู่บนบ้าน เป็นเครื่องการันตีประสบการณ์อันยาวนานของลุงณรงค์ได้เป็นอย่างดี พรุ่งนี้คือวันแข่งว่าวแอกประจำปีของจังหวัด ลุงณรงค์และทีมงานกำลังจัดเตรียมว่าวสำหรับการอวดโฉมบนท้องฟ้า โดยเฉพาะส่วนประกอบสำคัญคือแอกว่าว
ที่หัวมันก็จะใส่เฉยไม่ได้เขาต้องทำเอาหวายมาทำสนูเอาเชือกผูกมีขี้สูตร จะเสียงดังไพเราะมาก
ต้องเริ่มทำยังไง
ขั้นแรกตัดไม้ไผ่มาเหลาเสร็จก็มีเชือกได้เชือกอะไรมาร้อยก็ทำหมดทุกอย่างเรามาผูกแล้วก็แกว่งแล้วไอ้ที่หัวมันอ่ะเป็นขี้ผึ้งธรรมรงค์
อีกซีกหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ลุงมุยนวลสาย ครูว่าวรุ่นลายครามอีกราย ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่เช่นกัน ถ้วยรางวัลที่ได้รับมาตั้งแต่มหกรรมว่าวอีสานครั้งแรกเมื่อปี 2529 ไล่เรียงไปอีกหลายใบ จากหลายสนามแข่ง ก็บ่งบอกถึงความเจนจัดไม่แพ้กัน
คือตอนนี้ก็ประมาณ10กว่าขวบนี่ก็ทำว่าวเองได้ทำได้ทุกรูปแบบ พยายามทำขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ดัดแปลง รูปร่างลักษณะค่อยทำค่อยเป็นมาเรื่อยๆเท่าทุกวันนี้ เริ่มเกี่ยวข้าวก็เริ่มเล่นกันเด็กๆก็เริ่มเล่นกันต้นปี ลมหนาวผ่านมาก็เล่นว่าวเลย ทางอีสานนี่จะเล่นได้แต่ หน้าหนาวหน้าลมมี ได้ที่บุรีรัมย์ข้างต้นบุรีรัมย์เนี่ยปี29จัดงานว่าปีแรกเลย
ปีแรกก็ได้แชมป์เลย
ใช่แชมป์เลยครับถัดมาปีที่2ยกเว้น ปีที่3ก็ยกเว้นปีที่4ก็ได้ตลอดมาเรื่อย คือว่าบุรีรัมย์จะหากไม่ไปแต่ละปีนี่กลัวเพื่อนฝูงเขาจะคิดถึง ถ้าหากเดินไม่ได้มันนะ เดินไม่ได้ทำไม่ได้ก็หยุด
คืนก่อนวันแข่งขัน ทีมว่าวแต่ละทีมจะเดินทางไปเตรียมตัวที่สนามแข่งขันอำเภอห้วยราชว่าวแอกหลายขนาดจะถูกลำเลียงไปสู่สนาม ชิ้นส่วนต่างๆของว่าวแอกยักษ์ที่มีขนาดใหญ่โตหลายเมตรก็จะค่อยๆถูกประกอบขึ้นที่นั่น คืนนี้ลุงหมุยและทีมงานจะนอนค้างที่สนามแข่งเตรียมพร้อมสำหรับเช้าวันรุ่งขึ้นที่กำลังจะมาถึง มหกรรมว่าวอีสานเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สนามแข่งขาคร่ำไปด้วยทีมว่าวมากมาย เตรียมพร้อมนำว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้าเข้าชิงชัยกันในวันนี้ รอบแรกเป็นการแข่งว่าวแอกยักษ์ว่าวแอกระดับเฮฟวีเวทที่ไม่จำกัดความใหญ่และน้ำหนัก แต่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ต้องใช้คนวิ่งว่าวมากเท่านั้น การเอาว่าวแอกยักษ์ขึ้นสู่ท้องฟ้าจึงต้องใช้คนวิ่งมากนับสิบคน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่เมื่อกี้เห็นขึ้นดีๆอยู่
มันพลิกครับ มันพลิกล่มเข้ามาตั้ง
โอ้
ลมหนาวพัดกรรโชกแรง หากวัสดุที่ใช้ทำว่าวไม่มีความแข็งแรงมากพอ หายนะก็อาจเกิดขึ้นกับว่าวได้ง่ายๆ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ทะยานขึ้นติดลมบนด้วยซ้ำไป การแข่งว่าวอีสานไม่มีการคว้าตัดสายป่านกันเหมือนศึกระหว่างจุฬากับปักเป้าแต่จะแข่งกันที่ความสวยงามของตัวว่าวการทะยานขึ้นของว่าวว่าจะสง่างามแค่ไหนไปจนถึงความพร้อมเพรียงของทีมงานมีคณะกรรมการคอยให้คะแนนซึ่งจะมีการรวมผลตัดสินหาผู้ชนะในแต่ละประเภทกันในวันรุ่งขึ้น
อันนี้นะครับถูก RPG แน่นอนเลยครับ เป็นว่าวของคุณ แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมด้วยผม
ความมืดที่โรยตัวลงมาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันตรงกันข้ามช่วงเวลาที่จะตัดสินว่าว่าวแอกของใครดีกว่ากันนั้นคือตอนกลางคืนลมบนจะพัดแรงว่าวที่ติดลมอยู่ได้ทั้งคืนถือว่าผ่านการทดสอบกรรมการจะออกเดินตรวจทีมว่าวที่กระจายกันออกไปหาทำเลเหมาะสำหรับผูกว่าวเพื่อให้คะแนน
เขาหาทำเลของเขา
ลมบนค่อยๆอ่อนแรงลงเมื่อถึงเช้าวันใหม่ ก่อนลมบนจะหมดว่าวที่ติดลมลอยอยู่ทั้งคืนจะถูกพากลับลงมาสู่พื้นดินกรรมการจะทำการให้คะแนนเป็นครั้งสุดท้ายจากลีลาการร่อนลงตามความนุ่มนวลและสวยงามก่อนจะรวมคะแนนจากทั้งสองวันเพื่อหาผู้ชนะ
แข่งว่าวกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
เป็น
พ.ศ. 29
ว่าวแอกของภาคอีสานเดินทางผ่านวันเวลามายาวนานหลายร้อยปีบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชาวนาครั้งเก่าก่อนที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับธรรมชาติมีแม่โพสพให้อาหารแม่ธรณีให้ที่เพาะปลูกและพญาแถนบันดาลฟ้าฝนให้ข้าวในนาได้เติบโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์หล่อเลี้ยงชีวิตพวกเขามาหลายชั่วอายุคนวันนี้ความเชื่อและพิธีกรรมที่ร้อยรัดคนอีสานไว้กับว่าวอาจเลือนหายไปพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแต่เมื่อลมหนาวมาเยือนดินแดนที่ราบสูงครั้งใด ว่าวแอกก็ยังคงลอยเด่นอยู่เหนือท้องนาแดนอีสานครวญเพลงเสียงแอกอยู่บนท้องฟ้าเหนืออำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประจำทุกปีเสียงแอกยังคงกู่ร้องบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวนาผู้เคารพธรรมชาติในครั้งอดีตอย่างไม่เสื่อมคลาย